ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่อง Survivor Saw Why Novel ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Survivor Saw ค่ะ ผู้เขียนและให้เสียงภาคนิยายทุกเรื่องที่ลงในช่องนี้ เสียงรักจากเซลล์หัวใจ อี พี ที่สิบสาม นายเป็นของฉัน ออสตินเห็นช่วงนี้ เอ็ดเวิร์ดชอบทำตัวแปลกๆ ไม่มารวมกลุ่มปาร์ตี้สังสรรค์ ยกเลิกงานเทรนให้กับลูกค้าที่ทำการจองไว้ข้ามปี และฟิตเนสก็ไม่เข้าไปเล่นเหมือนอย่างเช่นเคย แถมยังแอบทำตัวติดตามคอเรน ราวดั่งกับเงาตามตัวกันไปทุกที่ วันนี้เอ็ดเวิร์ดลอบสะกดรอยตามคอเรนตรงไปที่ไหน เสียงภายในหัวมันมีลางสังหรณ์ที่ช่วยบอกให้เขาจะต้องรีบตามเพื่อนของตนไป ในตอนแรกออสตินก็แปลกใจที่เห็นเอ็ดเวิร์ดเดินเข้ามาในซอยกลุ่มคนพวกที่มีปัญหา ซอยขี้ยา เขายิ่งเป็นห่วง เพราะเพื่อนไม่เคยมาทำอะไรอยู่ในละแวกแถวนี้ เมื่อออสตินเดินตามเข้ามาถึงก็เห็นเอ็ดเวิร์ดโดนรุม จนโดนแทงเฉียดผ่านเสื้อช่วงเอวไป จึงไม่รอช้า ที่จะเข้าร่วมช่วยต่อสู้เคียงคู่กันไปกับเอ็ดเวิร์ด รถพยาบาลของหน่วยฉุกเฉินกับรถตำรวจ วิ่งมาถึงยังจุดสถานที่เกิดเหตุกันในไม่ช้า พวกเขาตรงเข้ามาช่วยเหลือคนเจ็บ โดยทำแผลให้ ก่อนจะส่งพวกนั้นให้ขึ้นรถตำรวจเตรียมเข้าตารางไปตามระเบียบ พยาบาลคนหนึ่งเดินเข้ามาทำแผลที่โดนรอยมีดถากที่ตรงช่วงเอวให้กับเอ็ดเวิร์ด เมื่อพยาบาลใช้ผ้าก๊อซติดพันแผลให้เอ็ดเวิร์ดเป็นขั้นสุดท้ายเสร็จ แล้วเดินขึ้นรถจากไป เอ็ดเวิร์ดก็โน้มตัวลงมา กระซิบกับคอเรน คืนนี้คงเจ็บแผลน่าดูเลย ช่วยมานอนเฝ้าเป็นเพื่อนกันหน่อยได้ไหม เอ็ดเวิร์ดพูดพลางสบตากันกับคอเรน ฟึบ แผลแค่ถากๆ คงไม่ทำให้ร่างถึกอย่างนายจับไข้ได้หรอกใช่ไหม คอเรนผลักอกเอ็ดเวิร์ดออกห่างตัว แล้วเดินเร็วกอดกระชับกระเป๋าของตัวเอง เพื่อหลบหน้าออสตินกับเอ็ดเวิร์ด ไม่อยากทำให้พวกนั้นสงสัย เรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นกับสเวนเดอร์ เอ็ดเวิร์ดเดินตามคอเรนออกมาถึงปากซอย เห็นคอเรนเรียกรถแท็กซี่ที่วิ่งมาให้จอดรับ แล้วก็ก้าวขึ้นรถผ่านหน้าของเขาไปต่อตา ทำไมถึงต้องเข้ามาที่นี่ในซอยนี้ คำถามจากออสตินที่ยืนเคียงข้างกับเอ็ดเวิร์ด ซึ่งยืนมองรถแท็กซี่ของคอเรนแล่นจากไปด้วยความเป็นห่วง ทำให้ออสตินเริ่มเข้าใจอะไรมากขึ้น เพราะก็เริ่มรู้สึกอะไรแปลกๆกับใครบางคนเหมือนอย่างที่เอ็ดเวิร์ดได้รู้สึกไปกับคอเรน คืนนี้นายมานอนค้างคืนที่บ้านฉัน พอได้อยู่ในรถแท็กซี่กันตามลำพัง คอเรนก็กดโทรบอกให้นิโคลเข้ามารอพบตนที่บ้านกันในทันที เอ็ดเวิร์ดขับรถตามรถแท็กซี่คันที่คอเรนขึ้นไป และพบว่าคอเรนไม่ได้แวะไปที่ไหนต่อ นอกจากตรงดิ่งกลับบ้าน รถแท็กซี่ของคอเรนจอดลงหน้าบ้าน เหมาะกับร่างอ้วนของนิโคลที่ก้าวลงจากรถ ที่ก็คงขับมาเองกันพอดี เอ็ดเวิร์ดซึ่งเริ่มสงสัยว่าทำไมคอเรนกับนิโคลถึงได้ดูมีทีท่าว่าจะมีลับลมคมในอะไรกัน เหมือนคนทั้งคู่มีเรื่องด่วนอะไรสำคัญ ซึ่งพยายามปิดบังไม่ให้ใครรู้ หลังจากทานมื้อค่ำเป็นอาหารคลีนที่คอเรนทำเสร็จ ซึ่งตอนแรกนิโคลก็อิดออดจะไม่ยอมทาน เพราะในจานมันมีแต่ผัก ไม่ได้มีเนื้อสัตว์หรือของมันเยิ้มที่เพิ่มแคลอรี่ เหมือนอย่างกับของที่เขาชอบทาน ทั้งคู่หมกมุ่น ร่วมกันอ่านตำราหนังสือซาตานที่คอเรนเพิ่งได้มาใหม่ อะไรที่คอเรนไม่ค่อยเข้าใจ แต่นิโคลก็สามารถตอบได้ เนื่องจากคุณย่าของนิโคลนั้น เป็นพวกที่ถือความเชื่อเกี่ยวกับแม่มดอะไรเก่าๆ และมีหนังสือของเก่ากักตุนเอาไว้มากมาย จะขาดก็แต่หนังสือของซาตานเล่มนี้ที่คอเรนเพิ่งได้มา เรื่องที่ทั้งคู่ได้คุยกัน ล้วนไปเข้าหูของเอ็ดเวิร์ดกับออสตินและโคลเวอร์ ที่ได้ทำการมาแอบฟัง และลอบดูว่าทั้งคอเรนและนิโคลพยายามที่จะปกปิดอะไรพวกเขาอยู่ เช้าของวันต่อมา ข่าวเรื่องที่เอ็ดเวิร์ดโดนแทงดังกระฉ่อนกระจายไปทั่วทั้งมหาวิทยาลัย หลายๆคนก็ต่างซุบซิบว่าอาจจะเป็นฝีมือของคอเรนหรือเปล่า ที่ต้องการเข้ามาชิงตำแหน่งของหนุ่มฮอตประจำเมือง เลยจ้างให้พวกขี้ยาเข้ามาทำร้ายร่างกายเอ็ดเวิร์ด หลายๆคนเริ่มซุบซิบและนินทา และมองไปที่คอเรน เหมือนกันกับว่าคอเรนนั้นเป็นผู้ร้ายตัวจริง ที่สั่งให้คนเข้ามาทำร้ายเอ็ดเวิร์ด คอเรนที่เพิ่งเดินคู่กันเข้ามาใหม่พร้อมกับนิโคลก็ถึงกับทำสีหน้างง เมื่อเห็นทุกสายตาแปลกประหลาดที่เริ่มมองมาอย่างที่เขา สเวนเดอร์เลยเปิดข่าว เรื่องที่เอ็ดเวิร์ดถูกทำร้ายในซอยมืด และมีคอเรนไปอยู่ที่นั่นด้วย มีรูปของพวกเขาลงแผ่หลาในหน้าเว็บของหนุ่มฮอตประจำเมือง ทุกคนคิดว่านั่นคือฝีมือของคอเรน นายไปทำอะไรที่ด้านในซอยนั้นมา นิโคกับสเวนเดอร์ถามคอเรนขึ้นมาพร้อมกัน คอเรนเลยตอบเลี่ยงไป ว่าเขาต้องไปรับหนังสือจากเพื่อนคุณย่ามา โดยไม่บอกเกี่ยวกับร้านขายหนังสือให้เพื่อนของตนฟัง เอ็ดเวิร์ดกับออสตินและโคลเวอร์ เดินเข้ามาเปิดโปงเรื่องที่พวกเขานั้นรู้ความลับของสเวนเดอร์ นายมันคนขี้ขลาดเอ็ดเวิร์ด เป็นนายใช่ไหมที่สั่งให้เหล่าแฟนคลับของตัวเองไปตีข่าวกล่าวหาว่าฉันส่งคนให้ไปดักทำร้ายนาย คอเลนเกลียดโกรธเอ็ดเวิร์ดเรื่องที่เขาใช้ข่าวโจมตีตน และก็เรื่องที่เขาเดินเข้ามาบอกกับตนและกลุ่มเพื่อนได้อย่างหน้าตาเฉยว่าเขารู้แล้วว่าสเวนเดอร์กำลังจะกลายไปเป็นตัวอะไรได้อย่างเลือดเย็น สำหรับกลุ่มของเอ็ดเวิร์ดคงเห็นความเป็นความตายของสเวนเดอร์เพื่อนเขาเป็นเพียงแค่เรื่องสนุกเล่นๆ หลังจากวันนั้นกลุ่มของคอเรนก็มองพวกของเอ็ดเวิร์ดเปรียบเสมือนตัวเชื้อโรคที่พวกเขาไม่อยากจะอยู่ใกล้ แต่กระนั้นกลุ่มของเอ็ดเวิร์ดก็ยังคอยมาตามร้ารานกลุ่มของคอเรนไปไม่หยุด ช่วงสายของวัน ในดวงตามันวาวเมื่อสายลมโชยพัดผ่าน สายตาของชายใบหน้าคมสันคนหนึ่งก็ได้เปลี่ยนไป เขาได้บุกเข้าไปจู่โจม ระดมจูบคอเรนที่ตรงด้านหลังกำแพงข้างสระว่ายน้ำประจำมหาวิทยาลัย เอ็ดเวิร์ดที่คอยเดินตามคอเรนอยู่ห่างๆ เห็นภาพเหตุการณ์นั้นเข้า เขารีบตรงรี่เข้าไปต่อยหน้าชายผู้เป็นเพื่อนร่วมสถาบันตนเองกันไม่ยั้งมือ เป็นโอกาสให้คอเรนได้ผละออกจากสถานการณ์งุนงงครั้งนั้น ที่ตนถูกจู่โจมจูบโดยชายแปลกหน้าไม่รู้ชื่อ และรีบวิ่งเข้าอาคารเรียนไปด้วยอาการรีบร้อนลนลาน ใจจริงคอเรนเขาก็อยากจะอยู่เพื่อต่อยชายผู้นั้นที่อยู่ๆมันก็ตรงเข้ามาบุกจูบเขาโดยไม่รู้สาเหตุ แต่ทว่าคนเร็วๆอย่างเอ็ดเวิร์ดก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นกระทืบหมอนั่นไปไม่ลืมหูลืมตา คอเรนจึงรีบวิ่งหนีไปไม่อยากจะให้เอ็ดเวิร์ดต้องได้มาเห็นมุมที่อ่อนแอของตนเอง คอเรนที่เหมือนกับตกอยู่ในห้วงภวังค์ของอาการงงงวย เพราะภาพของเอ็ดเวิร์ดกระหน่ำกระทืบเจ้าหมอนั่นมันยังค้างคาและติดตาเขา คอเรนรีบคว้าเอาจักรยานคันใหม่ตน แล้วรีบปั่นกลับบ้าน เขาทิ้งกระเป๋าหนังสือเรียนเอาไว้ที่โซฟาชั้นล่างกันไปอย่างไม่ใส่ใจ และรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้า เพราะนิโคจะขับรถมารับเขาพาไปร่วมงานวันเกิดของเพื่อนร่วมห้อง ตกเย็นหลังจากเวลาเลิกเรียน เสียงเพลงร็อกดังกระหึ่มท่ามกลางฝูงชนวุ่นวายของเหล่าหนุ่มสาววัยทีน โต๊ะเครื่องดื่มและอาหารพิซซ่าจำพวกเมนูจานด่วน วางเรียงรายตามมาด้วยหนุ่มสาวสวมใส่ชุดบิกินี่วันพีซข้างสระว่ายน้ำขนาดปานกลาง ตรงสนามหญ้าหน้าบ้าน ในย่านผู้คนมีอันจะกิน วันนี้เขาจะทิ้งเรื่องของสเวนเดอร์และคนทุกคนออกไปจากภายในหัวเขาหนึ่งวัน ภาพของเอ็ดเวิร์ดเข้าไปกระหน่ำต่อยผู้ชายคนนั้นจนเขาร่วง และภาพของอะไรหลายๆอย่างของเหตุการณ์ในทั้งหมดที่เอ็ดเวิร์ดได้ทำกันไว้ตอนก่อนหน้าล้วนทำให้คอเรนเริ่มสับสนและว้าวุ่นใจ นายต้องหยุดคิดมันไปเดี๋ยวนี้เลยนะคอเรน นายกำลังจะเป็นบ้า สมองระดมบอกเขา ถึงการต้องหยุดความคิดของตนเองกันไปในเวลานี้ ภาพในงานเลี้ยงวันเกิดหรูของเพื่อนร่วมชั้นในมหาวิทยาลัย ที่เจ้าภาพอย่างโอไมนี่ขอร้องว่าให้คอเรนต้องมาร่วมงานวันเกิดตนให้ได้ เนื่องจากคอเรนติดชาร์ตของหนุ่มฮอตประจำเมืองนี้ ถ้าหากว่าคอเรนยอมมางานวันเกิดเขา สาวๆมากมายก็จะต้องมาร่วมงานวันเกิดของเขาอย่างแน่นอน นี่เลยคอเรนชนแก้วหน่อยนะ ขอบใจนะที่นายยอมมางานวันเกิดฉัน ทำให้งานวันเกิดปีนี้ของฉันไม่กล่อยเหมือนเช่นเคยอย่างทุกปี โอไมนี่ เด็กเนิร์ดเจ้าแว่นที่ชอบนั่งอยู่โต๊ะหน้าชั้นประจำตั้งแต่สมัยมัธยม ยื่นขวดเบียร์มาชนกันกับขวดเบียร์ของคอเรน เพราะความว้าวุ่นภายในชีวิตตอนช่วงนี้ คอเรนจึงยอมที่จะดื่มเบียร์ที่โอไมนี่ส่งมาให้เขากันตั้งแต่แรก นายจะต้องรีบกลับบ้านไปนอนด่วนเลยนะคอเรน เซลล์ต่างๆภายในร่างกาย พยายามร้องเตือนเขา ไม่เป็นไร เห็นทีว่าฉันคงต้องรีบกลับบ้านแล้วล่ะ ฉันรู้สึกเวียนหัวนิดหน่อยนะ คอเรนบอก เนื่องจากไม่เคยดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาก่อน เบียร์ขวดเล็กเพียงแค่ขวดเดียว มันเลยทำให้คอเรนเมาได้ไม่ยาก ไปกันเถอะนิโค สเวนเดอร์ หลังจากคอเรนชวนเพื่อนทั้งสองกลับ ทั้งหมดก็มานั่งรวมกันอยู่ภายในรถ โดยมีนิโคทำหน้าที่เป็นคนขับ แล้วเจอกันที่มหาวิทยาลัยวันพรุ่งนี้ คอเรนบอกเพื่อน เพราะรู้สึกตรงช่วงบริเวณหัวตึงๆอย่างบอกไม่ถูก นายโอเคใช่ไหม นิโคถามอย่างห่วงใย เพราะเห็นท่าว่าคอเรนมีอาการมึนๆ ฉันบอกแล้วว่านายไม่ควรดื่มเบียร์นั่นที่โอเมนี่ยื่นส่งให้ สเวนเดอร์พูดอย่างฉุนเฉียว ช่วงนี้อารมณ์เขาก็มักจะจุดติดขึ้นได้ง่ายกับเรื่องราวเพียงแค่เล็กๆน้อยๆ อืม แต่ถ้าไม่ดื่มโอเมนี่เขาจะเสียใจได้นะ เขาอุตส่าห์ชวนพวกเราไปงานวันเกิดของเขาเลยนะ คอเรนพูดพลางยกมือขึ้นกุมขมับ โธ่ เห็นกันอยู่ชัดๆว่าหมอนั่นแค่ชวนนายให้ไปช่วยเรียกแขก กะอยากจะม่อสาวๆกันมากกว่า ถ้านายไปร่วมงานด้วย สาวๆคงไปร่วมอวยพรวันเกิดหมอนั่นกันจนตรึม แล้วก็เป็นอย่างที่เห็นไหมล่ะ สเวนเดอร์ยังคงบ่นไม่เลิก เพราะหัวเสียที่คอเรนดันตกหลุมพราง ดื่มเบียร์จากหมอนั่นที่ยื่นส่งเข้ามาให้เขาดื่ม อืม ฉันไม่เป็นไรหรอก พวกนายขับรถกลับบ้านกันดีๆนะ คอเรนโบกมือลาเพื่อนที่ยังนั่งอยู่ภายในรถ นิโคกับสเวนเดอร์จำต้องโบกมือตอบ และกดกระจกรถขึ้น หลังนิโคเคลื่อนรถออกไป คอเรนก็เดินตรงเข้าบ้านตนไปในทันที ฉันรู้สึกสัมผัสได้ถึงไอเย็นอะไรของความซวย ที่มันชอบวิ่งแล่นเข้ามาปะทะร่างของนายกันอยู่บ่อยๆ เซลล์ส่วนผิวหนัง เคลือบรอบกายของคอเรนที่ชอบลุกชันกันบ่อยๆ เมื่อได้อยู่ใกล้กันกับสเวนเดอร์ หรือในทุกครั้งที่คอเรนได้เข้าไปยุ่งเกี่ยว และวุ่นวายกันกับสเวนเดอร์ เหมือนดั่งกับว่านั่นมันเป็นเรื่องของตัวเขาเอง กึก คอเรนตกใจ เมื่อก้าวขาเดินออกมาจากด้านในห้องน้ำ แล้วต้องพบเข้ากับเอ็ดเวิร์ด มายืนหอบเหนื่อย เหมือนกับวิ่งมาด้วยความเร็วเป็นหลายไมล์ นายมาที่นี่ทำไม คอเรนถามในทุ้มเสียงตื่นกลัว เมื่อพบเข้ากับดวงตาที่แข็งกร้าวของเอ็ดเวิร์ด ชึก เอ็ดเวิร์ดผลักคอเรนให้ติดผนัง เขาเริ่มจู่โจมจูบคอเรนอย่างป่าเถื่อน ฝ่ามือหนาของเรี่ยวแรงซึ่งมหาศาลกำลังทำการล็อกเรือนร่างอันบอบบางของเอ็ดเวิร์ดเอาไว้ทุกด้าน คอเรนร้องประท้วงอู้อี้ แผ่นอกบางโดนขยี้โดยมือหนาที่ขย้ำกอบกุมลงมา ฟึบ ผ้าเช็ดตัวเพียงผืนเดียวที่คอเรนนุ่งเดินออกมาจากทางด้านในของห้องน้ำ โดนเอ็ดเวิร์ดใช้มือเกี่ยวปมหลุดเหวี่ยงไปกองไว้ที่ปลายเตียง เรี่ยวแรงรวมทั้งขุมกำลังจากมวลกล้ามเนื้อเขาที่มีมากมายไปกว่าตนจนบดบังร่างคอเรนเอาไว้ได้มิด คอเรนโดนต้อนจูบจนแผ่นหลังล้มลงไปยังที่เตียง เอ็ดเวิร์ดตามมาทาบทับคล่อมร่างคอเรนไว้ สองฝ่ามือซึ่งแข็งกร้าว รวบกระชับสองข้อมือที่เล็กบางมากกว่าตน รวบตรึงขึ้นล็อกไว้กึ่งกลางบนศีรษะ ตัดชึบ ฉาก เอ็น ซี ไล่ยาวเลยค่ะ นิยายเรื่อง The Sound of Love เสียงรักจากเซลล์หัวใจ มีให้อ่านใน Read อะไรนะคะ ซึ่งฉาก เอ็น ซี ส่วนมากจะอยู่ในหนังสือ แล้วก็ในเล่มของฉบับ อีบุ๊ก แล้วก็เป็นนิยายเสียงที่ลงขายในเว็บนิยายเนาะ